สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับพี่ขาวนะครับผมที่ สั่งต้นสับปะรดนะครับมาให้ น้องช้างนะครับที่กำลังตกงานในตอนนี้และก็ช้างไม่ได้ตกงานนะครับ ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับผม ยังไงเราก็ ขอให้พี่ร่ำรวยๆสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับผมสับปะรดต้นหนึ่งนี้นะครับผมไม่ใช่ว่า จะได้กินกันน้อยๆนะครับได้กินกันมากเลยนะครับผม นี่นะครับพวกควานช้างครับผมควานช้างที่เขาตกงานและทั้งตกงานและทั้งไม่ได้ตกงานเขาก็ เข้ามานะครับเข้ามาจะให้เอาสับปะรดลงให้น้องช้างนะครับ เพราะว่า เราจะช่วยน้องช้างเราทำบุญด้วยกัน นี่ ตามนี้นะครับผมตามนี้ตามควานช้างนะครับ ควานช้างเราช่วยน้องช้างเยอะเชือกนะครับผมเชือกที่เขาไม่ได้มาไลฟ์สดด้วยแต่เราก็ ให้นะครับผม นี่นะครับสวนน้ำเพชรเราก็อยู่นี่นะครับน้ำเพชรอยู่ตรงนี้ นี่น้ำเพชรเราเดี๋ยวน้ำเพชรเรานะครับ นี่ โห10 ล้อใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่ หญ้านะครับ สับปะรดนี่นะครับผม นี่นะครับควานช้างของเรามาแล้วมารอลงสับปะรดนะครับผมเขาจะมาลงสับปะรดกันเองนะครับ เราจะแบ่งให้นะครับผมแบ่งให้ทุกเชือกนะครับที่เราอยู่ในกลุ่มของเราแล้วก็ทั้งไม่ได้อยู่กลุ่มของเรา ทั้งน้องช้างตกงานและน้องช้างไม่ตกงาน
ชวนอาเบียน่ะ
นี่
เอาต้นไม้ออกว่าให้มันโล่งเนาะมันบ่ให้มันใหญ่เนาะ
ไม่ตรงนั้นน่ะมันน่ากลัวด้วยเลยมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ด้วย
มันไม่มีอะไรกลัวหรอกมันไม่มีผีหรอกไม่มีคนตายหรอก
นี่นะครับ เดี๋ยวรอแม่ก่อน นี่ดูสมุนเราก็ สมุนเราไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะเลย ดูนะครับผม
เตียงนอนแล้วเรา
นี่
ไม่เวลาโนเป็นไรเวลาปวดที่ปวดเยี่ยวอย่างนี้
โอ้เวลาทำมานะตอน6 โม น่ะเวิงวางทันทีเลยนะนี่ไม่ได้
ขอบคุณคุณพี่ขาวนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยๆพี่ขาวนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่รักน้องช้างนะครับผมที่มี
โอ้อาเต้ยเด้อก็
ใจอยากจะช่วยน้องน้ำเพชร
นะเองอิงเน่วันไหนเนาะลงดูตัวนี่ก็เลยบ่
ช่วยน้องน้ำเพชร
ก็ได้
อาเต้ยเด้มึงนี่
อาเตยมันอันหยัง อาเตยมันกับอาเสมกับอันนั่นอีกตั้งสามครอบครัว
ว่าเฟมก็อยู่ยันแน่เด้อาเต้ยก็กูยันไปงานสร้างเนาะ
นี่ นู่นน้ำเพชรเราก็เดินอยู่นู่นนะครับผมน้ำเพชรเราก็เดินอยู่นู่น
ยายไพ่ก็ไปงานสร้างคอยยุคคนเดียว
เออมันเข้มแข็งช่วยกันเฮาแค่ในตัว
นี่
ฉันก็แกกสิว่าผีหาเด็กน้อย
น้ำเพชรเราเดินอย่างเดียวครับผมเดินวนไปวนมานะครับผม ยังไงก็
ท่านที่ยายสาขาอ่านยายคัน
ฝากแม่ FC นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องน้องน้ำเพชรด้วยนะครับผมถ้าเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
มันบ่มีดอก
แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อการแจ้งเตือนนะครับกับคลิปต่อไปของเรา หรือเราไลฟ์สดอะไรวันไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากแม่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ควานช้างทั้งหลายเขามีความสุขนะครับผมเขามีความสุข เขามีความสุขนะครับเพราะว่า มีสับปะรดมาหนึ่งสับปะรดหนึ่งคันนะครับเขาก็มีความสุขนะครับควานช้าง อย่างน้อยๆเขาก็ได้ช้างเขากิน เพราะว่าสับปะรดเรานะครับสับปะรดของเรามันก็ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะครับผมจะอยู่ไกล อยู่นู่นถึงชัยภูมิเลยนะครับผมชัยภูมิพัทยานู่นนะครับ ถ้าเราสั่งมาจากชัยภูมิ ก็จะถูกกว่าสั่งมาจากพัทยานะครับผมเพราะจากพัทยาจะไกลกว่า เพราะว่าค่าเดินทางก็จะ ยังไงล่ะ จะเยอะกว่านะครับผม ต้นสับปะรดของเรานะครับผมต้นใหญ่ๆสวยๆเลยวันนี้สวยจริงๆครับ นี่ ใช่ไหมต้นเขียวสดมากเลย ต้นสดนะครับต้นนี้ต้นสดมากรอบนี้มาต้นสดจริงๆครับ นี่นะครับ10 ล้อใหญ่ๆเลยนะครับผมอัดเต็มอัดจุกอัด เต็มที่มาเลยนะครับพี่ขาว ขอบคุณพี่ขาวมากๆเลยนะครับผม นี่ นะครับเป็นรถ10 ล้อนะครับ นี่เราได้ ว่าจ้างกันนะครับผมเรื่องการไปเอาสับปะรด น้องน้ำเพชรเราไม่มีเสียงเลยน้องน้ำเพชรเราเนี่ยไม่มีเสียงเลย <coughs> นี่ อันนี้จะเป็นพ่อน้องแฝดนะครับ พอมายืนให้กำลังใจอีกข้างหนึ่งนะครับผม พ่อน้องแฝด ก็มายืนให้กำลังใจอีกนะครับผม แล้วก็แบ่งสับปะรดให้กินนะครับผมเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอันนั้นจะเป็น เห็นงาไหมแม่ FC เห็นงาไหมครับผม เห็นงาไหม เห็นงาไหม นี่พายทองผาภูมินะครับผมทองผาภูมิ หนุ่มใหญ่ครับหนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่นะครับผม เดี๋ยววันหลังเราจะพามาดูนะครับเราจะพามาดูพายทองผาภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาคุยกันเรื่องสับปะรดก่อนนะครับจะให้พี่ๆควานช้างของเราได้ขอบคุณคุณพี่ขาวด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรารอคุณแม่เราก่อนนะครับคุณแม่ยังไม่มาครับ เดี๋ยวเรารอกันก่อนเนาะแม่ FC เนาะ ฝากขอบคุณพี่ขาวนะครับผมรุ่งเรืองในการงานการเงินนะครับ ยังไงก็ขอให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมร่ำๆรวยๆครับผม ช่วยเรามากี่เท่านะครับก็ขอให้กลับคืนไปเป็นพันเท่าหมื่นเท่านะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ ควานช้างนะครับ ได้ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับผม จะขอเป็นตัวแทนคนหนึ่งนะครับมาขอบคุณ มาเลยมาเลย มาเลยใครจะเป็นตัวแทน
ตัดส่งให้ตันดิ้งว่า
สวัสดีครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านครับที่ ให้อาหารช้างให้สับปะรดครับผม ขอบคุณมากครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำร่ำรวยรวยครับ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่ขาวนะครับ กับสับปะรดนะครับผมกับสับปะรดนะครับ ต้นหนึ่งนี้นะครับมีควานช้างทุกคนนะครับ ได้มา ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับผมจะส่งเป็นตัวแทนมาแค่คนเดียวมาขอบคุณพี่ขาวนะครับผมขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพอนามัยแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ยังไงเราก็ฝากนะครับผมฝากช่องน้องน้ำเพชรด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นวันเกิดของพี่ขาวนะครับผม ขอให้พี่ขาวสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ขาว ขอให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปรุ่งเรืองในการงานการเงิน มีธุรกิจรุ่งเรืองนะครับผมธุรกิจก็ให้ขอให้รุ่งเรืองต่อๆขึ้นไป ยังไงผมขอฝาก พี่ขาวด้วยนะครับผมฝากพี่ขาวนะครับในวันนี้ผมขอบคุณพี่ขาวมากๆเลย ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมวันเกิดของพี่ขาว นี่ แม่แม่ FC ท่านไหนนะครับ ที่อยากจะสั่งสับปะรดหรือ สั่งสวนอ้อยหรือสั่งหญ้านะครับผมให้เรานะครับให้ทางน้องช้างตกงานทั้งน้องช้างตกงานและไม่ตกงาน แม่แม่ FC ท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับผม นี่เราทำบุญด้วยกันครับผมทำบุญแบบนี้เนี่ยครับก็คือ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับผมจะรุ่งเรืองนะครับผมรุ่งเรืองเพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง อย่างน้อยๆนะครับเราก็ ได้ทำบุญนะครับ เรายินดีนะครับ ผมยินดีนะครับ ที่จะเป็นธุระให้นะครับธุระให้กับแม่แม่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมหรือแม่ FC อยากจะจัดเลี้ยงอาหารน้องช้าง ในงานวันเกิดยังไงนะครับ ผมก็ยินดีครับผม ยังไงก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ฝากแม่ FC ด้วยนะครับผม นี่ ถ้าแม่ FC ท่านไหนดูคลิปของเราวันนี้นะครับ ก็ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะครับ ก็ช่วยอวยพรให้กับ พี่ขาวด้วยนะครับ ผมเป็นวันเกิดของพี่ขาวนะครับ วันนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะลาก่อนนะครับ ผมเราจะลาเราจะปิดคลิปแล้ว เพราะว่า เราจะเอาสับปะรดลงต่อนะครับ ผมมันจะสายมันจะร้อนนะครับ นี่ถ้าดูคลิปเราจบแล้วนะครับ ผมแม่แม่ FC ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเราในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ผมเวลาเราไลฟ์สดนะครับ ก็ช่วย หาน้องช้างนะครับ ผม เราจะไลฟ์สดนะครับ ที่นี้นะครับ ที่น้องช้างอยู่นี่นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านช้างของเราเราจะไลฟ์2 วันนะครับ ผมก็คือวัน พุธกับวันเสาร์นะครับ ผมส่วนน้องช้างที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนน้องช้างที่จังหวัดบุรีรัมย์คือพัมข้างพูนนะครับ เราจะไลฟ์นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ ผม ยังไงก็ฝากแม่ FC ด้วยนะครับ ผมคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ